สวัสดีครับ พบกับ Car of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ ทำไมรถแฮชแบ็กถึงต้องมีใบปัดน้ำฝนด้านหลัง คิดคิดแล้วมันก็น่าแปลก เพราะว่ากระจกหลังของรถแฮชแบ็กจะมีความชันมากกว่า เมื่อฝนตกแล้ว น้ำฝนจะไหลผ่านลงไปอย่างรวดเร็ว และจะไม่มีเม็ดน้ำฝนเกาะตามกระจก เพราะฉะนั้น รถแฮชแบ็กไม่ต้องมีใบปัดน้ำฝนหลังก็ได้ แต่ว่าทำไมรถแฮชแบ็กเกือบทุกค่าย ถึงติดที่ปัดน้ำฝนหลังมาให้ ในทางตรงกันข้าม กระจกหลังของรถซีดาน จะมีความลาดเอียงกว่ามาก แถมยังมีขนาดใหญ่กว่ามาก เมื่อฝนตกแล้ว เม็ดฝนจะไหลลงมาช้ากว่า และในบางครั้งที่ฝนตกปรอยๆ เม็ดฝนเกาะกระจกจนแทบมองไม่เห็นข้างหลังเลย ว่าแต่ว่าทำไมรถซีดานส่วนใหญ่ ถึงไม่มีใบปัดน้ำฝนหลัง จากข้อสมมติฐานข้างต้น เราสามารถสรุปได้ว่า ใบปัดน้ำฝนหลังนั้นไม่จำเป็นสำหรับรถแฮชแบ็ก แต่ทำไมโรงงานถึงติดตั้งมาให้ ในทางตรงกันข้าม รถซีดานควรจะมีใบปัดน้ำฝน แต่ว่ามันก็ไม่มี ความจริงแล้ว ปัจจัยสำคัญที่อยู่เบื้องหลังของคำถามนี้ ไม่ได้อยู่ที่เม็ดฝน แต่มันคือ แอโรไดนามิก แอโรไดนามิกของรถแฮชแบ็กและรถซีดานนั้น มีความแตกต่างกัน โดยเฉพาะการไหลของอากาศบริเวณท้ายรถ ซึ่งการไหลของลมที่บริเวณท้ายรถนี่เอง จะเป็นตัวกำหนดว่า รถคันนั้นมีความจำเป็นที่จะต้องมีใบปัดน้ำฝนด้านหลังหรือไม่ สำหรับการไหลของอากาศของรถซีดาน ก็เกิดเป็นลมหมุนเช่นเดียวกัน แต่ทว่าเป็นลมหมุนที่มีขนาดเล็กกว่ามาก ลมหมุนเหล่านี้จะพัดเอาละอองฝุ่นขึ้นมาจากถนนเช่นเดียวกัน แต่จุดที่น่าสังเกตก็คือ ลมหมุนที่เกิดขึ้นหลังรถซีดาน จะไม่พัดขึ้นไปที่กระจกหลัง แต่จะหมุนวนอยู่ที่บริเวณกันชนหลังเท่านั้น เพราะฉะนั้น กระจกหลังของรถซีดาน จึงไม่ค่อยมีละอองฝุ่นมาเกาะ และจึงไม่มีความจำเป็นใดๆ ที่ต้องใช้ที่ปัดน้ำฝนหลัง เพราะฉะนั้น เราสามารถสรุปได้ว่า ใบปัดน้ำฝนด้านหลังนั้น หลักๆแล้วใช้สำหรับทำความสะอาดฝุ่น ที่มาเกาะกระจกหลัง มากกว่าจะใช้ปัดน้ำฝน และนอกจากนั้น เรายังสามารถสรุปได้ว่า ความจำเป็นในการติดตั้งใบปัดน้ำฝนหลังนั้น ขึ้นอยู่กับมุมลาดเอียงของกระจกหลัง ถ้ารถคันไหนมีมุมลาดเอียงมาก ก็ไม่จำเป็นต้องติดตั้งที่ปัดน้ำฝนหลัง แต่ถ้ารถคันไหน ที่มีกระจกหลังทำมุมเกือบจะตั้งฉากกับพื้นถนน จึงมีความจำเป็น ต้องติดใบปัดน้ำฝนหลัง เพื่อทำความสะอาดฝุ่นละออง บริเวณกระจก ซึ่งเกิดจากลมหมุนบริเวณท้ายรถนั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง ทำไมรถแฮชแบ็ก ถึงต้องมีใบปัดน้ำฝนด้านหลัง ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ดูมีสาระโปรดกดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆโปรดกด Subscribe ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ